สวัสดีครับนะฮะตอนนี้ผมก็จะมาดูว่า
ห้า
เกือบสองร้อยโลแล้วเนาะ
ชักเท่าไหร่
เกือบสองร้อยเลยบอก
โอ้ ร้อยแปดสิบห้าหรอ
ครับแปดห้าจุดเจ็ด
ร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดกิโล
เอาไป ครัว
เฉลี่ยเป็นตัวเงินจักบาทนี่ ลองลองลอง ร้อยแปดสิบห้าเนาะของของอีกีซียูนะตัวนู้นนั้นในเขาก็ เลือกอยู่เดี๋ยวผมจะไปช่วย ในกะทิเขาเลือกฮะ
ไม่เยอะอาจจะไม่เยอะ
แต่จะไม่เยอะ
ลูกเรือเส้นนึงนะ นะเหลือเส้นหนึ่ง
เรียกกันนี่แล้วเขาคิดไว้ไว้ซื้อก็เจ้าเอาวัดนี่
อ๋อเอามาเลย นะทางด้านในเขาก็จะ เลือกไปทำห้องครัว
คือว่า
ของ ใช่ไหม
เออพี่ชายคนบ้าเห็ดเนี่ย
อ๋อ
เพื่อนเวลาเพื่อนทำกับข้าวเลยเพื่อนเข้าไปทำในในข้างในบ้าน
อ๋อ
แล้วมันทำให้ฝ้าเนี่ยดำ
โอ้
ก็เลยว่าจะทำให้ข้างนอก
อ๋อ
แต่ว่าอาไม่ได้ทำตอนนี้หรอกเดี๋ยวให้เพื่อนว่างเพื่อนอะไรก็ให้เขาทำเองเพราะว่าเขาทำมีมี
อืม อืม อืม
มีฝีมืองานช่างอยู่
วันนี้สวยเนาะแต่ว่าหนาว่ะ
หนาบ่
หนา
หนามากก็ไม่ดีเนาะมันหนัก
เออไม่ดีเด้อ
มันหนัก มันหนักราคามันก็ขึ้น
ผมเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าคิดมาเป็นเงินแล้วเท่าไหร่
เอาลงบ่ครับเนี่ย
บอครับ
โอ้ยต่างหาก
คนละเจ้าครับ
อันนี้ห้าพันห้าเจ็ดสิบ
อันนี้ห่ออะไร
ห้าพันห้าเจ็ดสิบ
ครับผม
วู
ห้าพันห้า
เอ่อ อันนี้เจ้าโอ้เจ้าหนึ่งโอเค
ครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทบอ ว้าว
พอมันว่าครับในเจ้าลงไว้
ลวดลวดลวดมัด ลวดมัด
สนุกครับ โอ้เอาคนเหนือย่อลง คนคนยืนอยู่เนี่ยคนอะไรย่อหน่อยเดียว ไม่ได้หรอก
จะไว้ไว้ใช่ไหม
เออเออ
โอเคโอเค ห้าห้าเจ็ดศูนย์ อ้าว
ไปหุ่นเป้ยาวหุ่นที่ละ
ถ้าเราไปซื้อตามร้านทั่วไปก็ไม่ได้
ฮะ
นะฮะราคานี้จะไปซื้อตามร้านทั่วไปนี่ก็ หลายหมื่นอยู่
เนาะ
ใช่ ร้านเจ้าอาจจะอาจได้แค่
โอเค
ครึ่งเดียวก็ไม่รู้จะ
ไปเดี๋ยวคอยเจ้าซอยเจ้าเลือกก่อน สวยว่ะแต่ตัวนี้หนา หนาหนา เออ เดี๋ยวฮะ ต้องเลือกแบบบางๆ
อะไร แรงอยู่แล้วอ่ะ
โอ้มันสวยเลย อาจจะเสียงดังนะขออภัยด้วยนะ เสียงเหล็กโค้งเคงโค้งเคงเอาถึงได้ โอ้ไป
เจ้าบอกเอาสักสิบเส้นก็พอ
สิบเส้นเหรอ ไม่สวย
อันนี้คือซื้อซื้อเก็บไว้
อืม
เพราะว่าถ้าเอาเหล็กดำจะได้แบบ ดำกับหนากับหนาอะไรกัน
โอ้ ไม่สวยไป ต้องเลือกดีๆนะฮะ ของผมพอแล้วนะทุกท่านอันนี้ผมช่วยทางด้านในเขา เลือกนะครับเพราะว่าเขาจะไปทำให้พี่ชายเขาทำห้องครัวเขาครับ นะครับว่า
เลือกง่ายเยอะ
อึ๊บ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 
ว่างๆก็ทาสีเอาไว้เนาะ
ฮะ
ผมไงว่างๆก็ทาสีไว้เพราะผมมีสีเหลืออยู่
ได้แล้วแต่ <laughs> แต่ว่าผม
คนบ้าบอกว่า เอาไว้ก่อน เอาแค่นี้แหละเอาสิบเส้นก็พอ
<laughs> มัน จะได้แล้วหัน
จะได้ของ
นี่นี่เอาไว้นี่
เก็บแก๊สจะจับ
อ่ะแฟด
เป็นเนี้ยวะครับ ที่วะ
ทางด้านในพอดีเขาก็เอาสิบเส้นเนาะ เนี่ยเอาไปทำครัวอย่างที่บอก แปด
เก้า
เอาเก้า
อ้าวเดี๋ยวเส้นเดียว
นี่บ่นี่บ่เจ้า
สุดท้าย
เอาบ่
เบาหน่อยก็เจ้าเลย
ได้นี่เบาด้วยนี่เจ้าเบิ้งสิล่ะ
เบาบ่ เบาบ่เบาว่ำเลยบ่โอ้ดีเลย
ได้อยู่นะ เบาอยู่นะ ดีนะ
เบาอยู่
สวยเลย
ไป ทิป
เอาสิบ ครบ
ว่าของผมจะ
หืม
รู้กี่บาท
เอา
มันมีสอง สองพันหก
เดี๋ยวนะ ของผมประมาณห้าพันกว่า อาจจะมีลดแลกแจกแถมเนาะเพราะร้านนี้เขา
แต่อันนี้ไม่เคยผิดหวัง
นะครับโปรโมชั่นดีตลอดนะทุกท่านหนึ่งศูนย์สี่เหล็กเนี่ยมีสามสาขา นะสาขาที่เรามาขณะนี้ก็คือสาขาวานอนนะฮะ นะครับแล้วก็มีเปิดใหม่ที่ดงมะไฟสกลนครนะครับ แล้วก็ร้านที่เราไปเอาประจำเลยตอนนั้นนะฮะก็อยู่ที่สาขาท่าอุเทนนะครับจังหวัดนครพนม นะครับ
อยู่ใกล้บ้านขับรถแป๊บเดียวถึง
เอออยู่ใกล้บ้านแต่ว่า
อยู่ใกล้บ้านเราก็เอารถ
อันนี้
เรามารับเอง
ต้องมาที่นี่เพราะว่าทางโน้นเหล็กหมดเนาะยังไม่ได้ลงนะฮะ เห็นบอกว่าเจบอกว่าน่าจะลงราวๆหมดฝนนะฮะก็เลย นะไม่รู้ว่าเดือนไหนก็เลยมาต้องมาที่นี่นะทุกท่านนะ ถ้าทางโน้นลงแล้วก็คง นะใช้บริการกับทางโน้นนะทุกท่าน ประประมาณบ่
สามพันร้อยกว่าบาท สามพันหนึ่งร้อย
โอ้ของนายพอที่ก็ไม่เบานะฮะสามพัน
มีมินห้า
สามพันกว่า ของเอกกี้ซียูนี่ก็
หนาหรือเปล่า
เกือบห้าพันนะฮะเฮ้ยไม่ใช่เกือบนะ ห้าพันห้าร้อยกว่าบาทนะครับห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะจากที่นะครับเขาคำนวณคร่าวๆให้เนาะนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้
ตัวบาง
รวม ของในก็น่าวันนี้โอ้ก็เกือบเจ็ดแปดพันนะครับวันนี้เรามาซื้อเหล็กที่นี่นะฮะทุกท่านก็ โอ้สุดสุดยอดนะครับ เหล็กก็สวยอยู่นะครับทุกท่านสวยอยู่นะครับก็มีตำหนิเล็กน้อยเนาะก็สมกับที่เรามาเนาะนะครับสวยอยู่
เก้าโล
ค่อนข้างใช้ได้นะครับนะ
เก้าโลเจ็ด
ถ้าแบบเทียบกับเหล็กที่เราซื้อเกรด
ถ้าตัวบาง แต่ตัวสาม แต่รวม
อ่าเกรด A ที่แบบดีๆมันก็ ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับทุกท่าน โดยเฉลี่ยเส้นนี้ตก ตกเฉลี่ยเส้นหนึ่งประมาณกี่บาท
เส้นละสามร้อยครับ
สามร้อยใช่ไหม
ครับผมแต่ว่า
ถ้าเกรด A นี่เท่าไหร่
ถ้าเกรด A มันมีตั้ง ถ้าเกรด A พวกนี้อยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทครับ
สี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ครับผมถ้ามิลห้าอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อยใช่ไหม
ครับผม
สี่ร้อยห้าร้อยเนาะ
ถ้ามิลสองอยู่ที่สี่ร้อยครับมิ
อันนี้น่าจะมีสอง
สี่ร้อยใช่ไหม
ลห้าห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่เกรดของมัน
ต่อเส้นก็ประหยัดไปเกือบร้อยเนาะร้อยกว่าบาทเนาะก็ถือว่า
เกือบเกือบครึ่งต่อครึ่งครับ
เนาะ
ครับผม
มันก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะทุกท่านเพราะว่าเราซื้อเยอะเนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่เนาะ แต่ถ้าซื้อแบบน้อยๆเราก็อาจจะ ซื้อแบบเกรด A ก็ได้อะไรแบบนี้เนาะแต่นี่คืองานมันโอเคนะ เหมาะกับร้านเราก็ประหยัดด้วยอะไรด้วยนะครับก็ขอบคุณร้าน หนึ่งศูนย์สี่นะครับเหล็กเกรด เอ บี เนาะนะครับที่ นะครับ เป็น ผู้ค้าที่ใจดีกับพวกเราทุกๆครั้งเลยนะครับทุกท่านขอกิจการท่านรุ่งเรืองเนาะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม